สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกๆท่านดิฉันมินตราและทีมงาน Aussajun Bunpen กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะในช่วงเคล็ดลับน่ารู้มีท่านผู้ฟังหลายท่านถามมาว่าคนที่ถูกหวยติดกันหลายๆงวดถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเป็นล้านล้านบาทเขามีเคล็ดลับในการทำบุญอย่างไรถึงได้ลาภลอยก้อนโตขนาดนั้นทำยังไงน้อเราจะได้โชคดีแบบนั้นบ้างหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุงอุทัยธานีได้ไขคำตอบนี้ไว้แล้วค่ะมินตราได้รวบรวมคำตอบไว้ให้ในคลิปนี้ซึ่งจะแนะนำเคล็ดวิธีทำบุญที่เป็นเหตุปัจจัยโดยตรงให้ถูกหวยมีลาภลอยเร็วขึ้นทันใจกันในชาตินี้เลยค่ะแต่ถ้าคุณสวดมนต์คาถาเงินล้านหรือคาถาด้านโชคลาภอื่นๆอยู่แล้วเป็นประจำให้เพิ่มการทำบุญตามวิธีที่จะแนะนำในคลิปนี้ควบกันไปพร้อมๆกันจะเป็นการเพิ่มพลังโชคลาภชนิดฟลุกฟลุกแบบยกกำลังสองเลยทีเดียวค่ะก่อนมารับฟังกันเพื่อไม่ให้พลาดการรับฟังคลิปดีๆตอนต่อไปกด subscribe และกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนข้างล่างได้เลยค่ะ เคล็ดวิธีที่หนึ่งให้ทำบุญแบบไม่มีการเตรียมการไว้ล่วงหน้าพวกที่ถูกหวยรวยเบอร์กันบ่อยๆมีโชคลาภลอยแบบฟลุกฟลุกบ่อยๆคือพวกที่เคยชอบทำบุญแบบไม่มีการเตรียมการหรือไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนพูดง่ายๆคือได้ทำบุญแบบเจอโดยบังเอิญนั่นเองหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้อธิบายถึงคนที่ถูกหวยรวยรางวัลบ่อยๆว่าคนพวกนี้คือพวกที่ทำบุญโดยไม่มีการเตรียมการเจอปุ๊บปั๊บก็ทำเลยทำด้วยจิตที่อยากทำบุญล้วนๆเขาอาจจะไม่ได้ทำบุญด้วยเงินหรือของจำนวนมากมายก็ได้ยังมีเคล็ดอีกข้อหนึ่งของการทำบุญแบบไม่ตั้งใจนี้คือต้องไม่เลือกเฉพาะเจาะจงบุญชนิดใดชนิดหนึ่งเจอก็ทำไปทั้งในและนอกเขตพระพุทธศาสนาเจอปุ๊บทำปั๊บเช่นเดินเล่นตามทางบังเอิญมาเจอคนแจกซองกฐินก็ทำทันทีไปวัดมีคนตั้งโรงทานก็ร่วมบริจาคช่วยเดี๋ยวนั้นบางทีไปบังเอิญเจอคนขอทานก็ควักเงินสงเคราะห์ทันทีหรือไปเจอสุนัขแมวตามข้างทางอดโซก็ไม่รีรอที่จะหาข้าวหาน้ำมาสงเคราะห์เป็นต้นถ้าต้องการให้มีโชควาสนามีลาภลอยถูกหวยกันกับเขาบ้างต่อไปนี้หากเราเจอโอกาสทำบุญทำทานโดยบังเอิญหากไม่เกินกำลังและไม่เดือดร้อนตัวเองจนเกินไป ให้รีบทำบุญนั้นทันทีผู้ให้ลาภลอยแก่คนอื่นโดยไม่เตรียมการไว้ก่อนนั้นทำให้คนอื่นยินดีมีความสุขที่ได้รับลาภแบบไม่คาดฝันคุณได้ทำเหตุที่จะได้เป็นผู้รับลาภแบบไม่คาดฝันในอนาคตเช่นกัน เคล็ดวิธีที่สองวิธีทำให้เกิดลาภลอยถูกรางวัลให้ส่งผลทันใจในชาตินี้ถึงแม้นคุณจะเริ่มสะสมการทำบุญโดยแบบไม่ตั้งใจมาก่อนตามที่กล่าวมาแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะถูกหวยถูกสลากกินแบ่งรางวัลใหญ่ในชาตินี้ทันทีอาจต้องรอถึงชาติหน้าเพราะบุญที่ทำไว้ยังอาจสะสมไม่เพียงพอที่จะส่งผลในชาตินี้แต่ไม่ต้องตกใจนะคะดิฉันมีเคล็ดวิธีที่จะช่วยเร่งลาภให้เกิดผลเร็วได้ลาภฟลุกๆกันไปเลยในชาตินี้มาฟังกันค่ะถ้าต้องการให้บุญส่งผลเร็วต้องทำบุญแบบรวดเร็วฉับพลันด้วยหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านสอนว่าการทำบุญช้าเร็วมีผลต่างกันท่านกล่าวว่าทำช้าได้ผลช้าทำเร็วได้ผลเร็วดังนั้นการเสี่ยงโชคให้ได้ผลเร็วเวลาบังเอิญไปพบเจอบุญชนิดไม่เตรียมการมาก่อนต้องทำแบบรวดเร็วไม่รีรอที่จะทำบุญนั้นทันทีการทำบุญบริจาคต่างๆอย่าชักช้ายืดยาดอานิสงส์จะช้าเร็วต่างกันมากเช่นไปเจอเพื่อนชวนไปทอดกฐินให้ควักเงินใส่ซองเลยเดี๋ยวนั้นทันทีพลังบุญจึงมีลักษณะไหลลื่นได้มาง่ายดายรวดเร็วฉับพลันมีผลให้หยิบจับอะไรก็ฟลุกถูกกันแบบง่ายๆไม่ต้องนั่งขูดเลขกันเลยค่ะในกรณีที่เอาซองกฐินมาดองไว้จนเขาต้องมาทวงว่าพรุ่งนี้จะทอดแล้วนะเป็นการสร้างบุญที่ไม่ราบรื่นต้องเสียเวลาคิดเสียเวลาคนอื่นให้มาเตือนตัวเองอาจรำคาญใจอีกด้วยพลังบุญแบบนี้กว่าจะได้มาช่างยากเย็นชักช้าเนิ่นนานตัวนี้แหละมันขัดลาภลอยการเสี่ยงโชคของคุณฉะนั้นคุณต้องการให้บุญส่งผลเร็วชั้นใดคุณหัดทำบุญแบบรวดเร็วฉันนั้นมีเคล็ดอีกว่าให้ทำบุญแบบบังเอิญบ่อยๆจนเป็นนิสัยพลังบุญชนิดนี้เมื่อถูกสะสมมากเท่าไหร่รัศมีแห่งโชคลาภจะห้อมล้อมตัวคุณมากขึ้นเท่านั้นเสริมดวงของคุณให้กลับกลายมาเป็นคนดวงเฮงคนดวงดีถูกรางวัลติดๆกันได้ค่ะถ้าอยากถูกรางวัลเรื่อยๆให้หมั่นทำบุญชนิดนี้บ่อยๆตามอัตภาพของตนโดยไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อนเป็นพอดังเช่นหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านกล่าวไว้ว่า การให้ทานโดยไม่เตรียมการไว้ก่อนใครมาก็ได้เราให้ได้ถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆเสมอๆคนมาขอทานเราไม่ยอมให้พูดขอรีบควักเลยแล้วมันจะมีผลในชาตินี้คือสิ่งที่เราขัดข้องคิดว่าจะไม่ได้มันจะโผล่มาช่วยเราก็ให้เท่าที่เราจะให้ได้เขาไม่บังคับเรานี่พอทำไปไม่กี่ปีก็เริ่มให้ผลของที่จะได้มามันมีการคล่องตัวมากขึ้นเคล็ดวิธีที่สามวิธีกำหนดจิตให้ดึงดูดโชคลาภลอยเข้ามาหาตัวในขณะก่อนหรือหลังทำบุญแบบเจอโดยบังเอิญหรือโดยไม่เตรียมการไว้ก่อนนั้นให้คุณกำหนดจิตจนสัมผัสความเมตตาความปิติยินดีว่าคุณมีเจตนาที่จะสงเคราะห์สละให้ทานนั้นด้วยศรัทธาจริงๆด้วยจิตที่อยากทำบุญล้วนๆโดยไม่หวังผลตอบแทนจิตคุณที่กำหนดแบบนี้จะเกิดกระแสคลื่นบุญมหาศาลอันเป็นพลังเชื่อมโยงดึงดูดกระแสคลื่นแห่งโชคลาภความฟลุกให้เข้ามาหาตัวคุณเคล็ดข้อห้ามคือห้ามคิดว่าทำบุญไปเพื่อให้ถูกหวยรวยเบอร์หรือขอให้เสี่ยงโชคได้ด้วยเถิดเพราะมันเป็นบุญที่เจือด้วยความโลภเดี๋ยวผลที่ควรได้มันจะหดหายไปเสียหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านสอนไว้ว่าทำบุญถ้าเขาจะขอก็บอกไม่ต้องฉันเต็มใจให้แล้วคือว่าเราจะให้ใครอย่าให้เขาพูดมากอย่าให้เขาเสียเวลาให้เร็วๆที่สุดตั้งใจเป็นการสงเคราะห์จริงๆแล้วผลมันให้ในชาตินี้ฉันทดสอบมาแล้วเป็นความจริงถ้าไปคิดว่าเราต้องการให้เพื่อต้องการผลตอบแทนผลจะถูกตัดเพราะเป็นการให้ทานที่ประกอบด้วยความโลภเคล็ดวิธีที่สี่การสร้างบุญหนุนให้มีโอกาสถูกรางวัลถี่ๆขึ้นให้ทำบุญแบบไม่ตั้งใจมาก่อนต่อมหาชนและสังคมส่วนรวมการบริจาคเพื่อหวังช่วยบรรเทาทุกข์หรือเพื่อประโยชน์แก่คนหมู่มากเป็นบุญใหญ่หนุนให้เพิ่มโอกาสที่จะรับโชคฟลุกฟลุกที่ถี่ขึ้นค่ะเพราะคลื่นมหึมาแห่งความสุขความยินดีปรีดาของมหาชนส่วนรวมที่ได้รับการช่วยเหลือแบบไม่นึกไม่ฝันนี้มีอานิสงส์ขยายกำลังบุญแผ่ไพศาลเพิ่มอาณาเขตของกระแสพลังความฟลุกให้มีโอกาสเกิดบ่อยครั้งขึ้นและจงภูมิใจว่าคุณได้ทำประโยชน์ให้แผ่นดินเกิดที่ช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยร่วมแผ่นดินเดียวกันอีกด้วยค่ะเช่นเมื่อฟังข่าวประกาศช่วยผู้ประสบภัยหรือผู้ขาดแคลนที่ได้รับความทุกข์ยากจากภัยพิบัติต่างๆเช่นน้ำท่วมไฟไหม้โควิดพอได้ยินปุ๊บคุณคิดจะช่วยให้เขาพ้นทุกข์รีบโอนเงินเข้าหน่วยงานที่ทำการช่วยเหลือทันทีหรือคุณไปเจอโครงการเพื่อสร้างประโยชน์ให้ความสะดวกต่อคนส่วนรวมก็รีบร่วมบริจาคทันทีเช่นบริจาคสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลในถิ่นกันดารรวมทอดกฐินตกค้างที่ไม่มีคนจองเป็นต้นทุกดวงจิตของมหาชนที่พ้นทุกข์เหล่านี้คือกำลังบุญมหาศาลหนุนโอกาส ดีๆเข้ามาหาคุณแบบไม่นึกไม่ฝันเช่นกันเคล็ดวิธีที่ห้า ทำบุญให้ได้ลาภลอยงอกแบบไม่ขาดสาย ถูกเลขกันตลอด ถ้าบังเอิญเจอพระเถระที่มีข้อวัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นเนื้อนาบุญ มีปฏิปทานที่จะทำโครงการสิ่งก่อสร้างเพื่อสาธารณประโยชน์ เช่น สร้างโรงเรียน โรงพยาบาล โรงทาน ให้ร่วมทำบุญกับท่านทันที พระเถระผู้มีเนื้อนาบุญสูงส่งเหล่านี้ เมื่อท่านรับทานบริจาคมาแล้ว ท่านจะไม่เก็บไว้ใช้ส่วนตัว จะรีบเอาปัจจัยเหล่านั้นไปสร้างบุญต่อ ให้เป็นสาธารณประโยชน์ สงเคราะห์คนหมู่มาก บุญนั้นก็ออกดอกออกผลขึ้นมา และผู้ที่ทำทานกับท่านก็จะได้บุญมากขึ้นมากขึ้น เพราะทุกคนที่มากราบไหว้มาแสวงบุญ หรือใช้บริการของสาธารณสถานนั้น เขาจะรู้สึกขอบคุณ มีการโมทนาบุญนั้นตลอดเวลา ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าบุญงอกออกมา อันจะส่งผลให้มีโชคลาภครั้งแล้วครั้งเล่า แบบไม่ขาดสาย เช่น ถูกเลขติดติดกันหลายงวดเป็นต้น ดังเช่นหลวงพ่อฤาษีลิงดำกล่าวว่าพระแท้เป็นนักเสียสละไม่สะสมไม่ติดในโลกธรรม บุญที่คุณทำร่วมกับท่านจึงส่งผลงอกเงยออกดอกออกผลให้คุณมีลาภตลอดไม่ขาดสาย เคล็ดวิธีที่หก ทำบุญให้มีลาภลอยหนักก้อนโตในชาตินี้ถ้าคุณไปเจอคนกำลังทำสังฆทานหรือวิหารทานโดยบังเอิญแบบไม่ตั้งใจให้ร่วมบริจาคเดียวนั้นทันทีเลย เช่นไปเที่ยววัดเจอคนถวายสังฆทานทอดกฐินทอดผ้าป่าก็ร่วมชักเงินมาบริจาคกับคณะทันที ไปเจอวัดที่ต้องการบูรณะโบสถ์กุฏิห้องน้ำหรือสร้างพระพุทธรูปก็ขอร่วมบริจาคไปด้วยเดี๋ยวนั้น เพราะสังฆทานและวิหารทานมีอานิสงส์บุญสูงมากใหญ่มาก และถ้าคุณไปเจอการทำสังฆทานและวิหารทานโดยบังเอิญและร่วมทำทานกับเขาด้วย ถือว่าคุณโชคดีมากค่ะ เป็นการเพิ่มกำลังบุญมหาศาลหนุนให้มีโชคลาภลอยแบบหนักๆได้ในชาติปัจจุบันทันใจคุณ ตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำกล่าวว่าโดยเฉพาะทำบุญสังฆทานวิหารทานยอดเยี่ยมอย่างยิ่งสูงมาก เพราะฉะนั้นหากเจอใครกำลังถวายสังฆทานอยู่ก็ร่วมทำบุญด้วยเดี๋ยวนั้นเลย บาทสองบาทไม่ต้องมาก เอาเท่าที่กำลังสาพอมี อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน ถ้าทำบ่อยๆ รับรองได้ผลไม่ต้องรอชาติหน้า มีหลายคนสงสัยว่า เอ ฉันก็ทำสังฆทานมาเยอะแยะแต่ทำไมไม่มีโชคลาภลอยถูกรางวัลกับเขาบ้างเลยนั่นเพราะคนถวายสังฆทานส่วนใหญ่ได้เตรียมการทำบุญมาก่อน เช่นคิดว่าจะไปทำสังฆทานวันหยุดเสียหน่อย เดี๋ยวเดือนหน้าจะไปร่วมบุญงานกฐินกับวัดโน้น คนเหล่านี้จะได้รับอานิสงส์ด้านโชคลาภอีกชนิดหนึ่ง เป็นชนิดที่มีรายได้ประจำ ค้าขายดีเสมอต้นเสมอปลาย หน้าที่การงานมั่นคง มีเงินเดือนดีและยั่งยืนค่ะ ฉะนั้นควรทำบุญสังฆทานและวิหารทานทั้งสองแบบแบบเตรียมการและแบบไม่เตรียมการไว้ก่อน จะได้มีโชคทั้งหน้าที่การงานและการเงินมั่นคงเจริญรุ่งเรือง พร้อมๆไปกับได้ลาภลอยแบบฟลุกๆถูกรางวัลน้อยใหญ่พลิกชีวิตให้เป็นเศรษฐีในข้ามคืนได้ค่ะ เคล็ดวิธีที่เจ็ดเสริมพลังแห่งโชคลาภลอยให้แรงขึ้น ให้ทำบุญแบบไม่ตั้งใจกับบุพการีและผู้มีพระคุณ เมื่อใดที่คุณไปรู้โดยบังเอิญว่าบิดามารดาหรือผู้มีอุปการะคุณนั้นเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือ แต่ท่านไม่ได้บอกคุณเพราะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม คุณต้องไม่รีรอให้รีบยื่นมือไปช่วย เท่าที่คุณจะทำได้ โดยไม่ต้องให้ท่านขอร้องก่อน เพราะความกตัญญูรู้คุณเป็นยอดแห่งความเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐเป็นบุญใหญ่และแรงเช่นคุณไปหาพ่อแม่ที่บ้าน พบท่อน้ำตัน รถเสีย แอร์เสีย ก็รีบกุลีกุจอให้เงินช่วยซ่อม โดยไม่ต้องให้ท่านเอ่ยปากก่อน หรือคุณรู้โดยบังเอิญว่าท่านอยากทำบุญกฐิน แต่ไม่มีปัจจัย คุณควักเงินช่วยท่านให้สมประสงค์ทันที การให้แบบไม่คาดหมาย ด้วยใจที่มีความกตัญญูรู้คุณนี้ มีพลังอานิสงส์แรง ส่งผลให้พลังแห่งโชคลาภลอยมีกำลังแรง เช่น อยู่ๆ ก็มีคนขายลอตเตอรี่ ยื่นใบที่ถูกรางวัลใหญ่แบบนึกไม่ถึงมาให้ เป็นต้นถ้าใครใช้เคล็ดเจ็ดข้อที่แนะนำมาแล้วนี้ ได้รับโชคลาภถูกรางวัลน้อยใหญ่หรือถูกติดติดกัน เชิญเขียนประสบการณ์คอมเมนต์มาได้ข้างล่าง เป็นกำลังใจให้มินตราและทีมงานได้เลยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ว่ามีประโยชน์ เชิญกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ เพื่อเป็นธรรมทาน และจะได้รับโชครวยๆกันทุกคนนะคะ